เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับคอนเทนต์ War Thunder นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ laser pod นะ laser lantern ใช้คู่กับระเบิดนำวิถีอย่าง GBU หลายๆแหล่ทั้งหลายนะ ซึ่งอ่าลำนี้จะเป็น เอฟ สิบหก ซี นะครับ จะมี GBU สิบสอง แล้วก็ จี บี สิบหก โอ้โทษที หัวไปชนไมค์ ก็อ่ะ ไปอย่างแรกเลย ไป เร็วๆเลยนะ Control ครับ Control ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์คำว่า sight S I G อ่า นี่ เห็นไหมผมจะใช้เป็น Alternate F นะ Alternate F นะครับ จะได้คล่องคล่องคล่องหน่อย Alternate F เด้อแล้วก็ Shift F อ่ะแล้วแต่สะดวกเลย พอคุณตั้งนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณไปเช็คดูอีกทีนึงนะว่า ไอ้เลเซอร์คุณอ่ะ นี่นี่ปิดหรือเปิด ก็คือเงื่อนไขนี้ก็คือว่าถ้าคุณกดปิดเอาไว้อะต่อให้คุณล็อกเป้าแล้วคุณเหยียบไปอะเลเซอร์ก็จะไม่ทำงานครับยังเป็นแค่กล้องจับภาพเฉยๆซึ่งระเบิดพวกนี้ใช้เลเซอร์ในการนำวิถีนะครับ อย่าลืมไปกดเปิดเอาไว้นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะ คุณตั้งเป็น side step นะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้คุณออกมาหน้าบิน อ่ะ คุณกด V ครับ เข้าไปใน pod เล็งเห็นไหมอ่ะ คุณกด กด Alternate F หรือ Shift F ก็ได้ ให้เป้ามันนิ่ง เสร็จปุ๊บ เอ่อ คุณ คุณเลือกเป้าหมายครับ หาเป้าหมายให้เจอนะ เห็นไหมอ่ะ ผมจะล็อกสองหกผมกด อ่า Shift F เมื่อกี้ใช่ไหมให้เป้ามันนิ่ง คุณกด Shift F อีกทีนึงครับ แล้วมันจะล็อก ถ้ามันล็อก เห็นไหมอ่ะ มันล็อกได้ละ เห็นไหมมันจะนิ่ง มันขยับไม่ได้ เสร็จปุ๊บ วิธีคุณจะทิ้งใช่ไหม คุณดูอย่างนี้ครับ คุณไม่ต้องก้มหัวไปดูข้างล่างข้างล่างก็ได้ครับ นี่คุณดูแค่ตรงเห็นไหมไอ้วงกลมข้างหน้าผมอะเล็กๆอะมันใกล้ขีดเมื่อไหร่คุณปล่อยกดทิ้งระเบิดครับ อ่ะคุณกดทิ้งไป ซึ่งระเบิดเลเซอร์ตัวเนี้ย คุณต้องใช้พื้นที่ในการให้มันล่อนลงไปนะ แล้วก็อย่าดับเป้าเลเซอร์นะครับ มันจะวิ่งตามเลเซอร์ที่คุณชี้อยู่ ถ้าคุณขยับเป้าไปที่อื่น มันก็จะวิ่งไปที่อื่นนะ เอาเป็นว่าคุณรอระเบิดมันลงไปครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆปรับความแม่นให้เข้ากับระยะของคุณครับ ถ้าคุณบินเร็วเกินหนึ่งมัคคุณก็ทิ้งระเบิดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณบินต่ำเกินระเบิดก็จะโดนแรงเหวี่ยงของคุณอ่ะให้พลาดเป้าได้ก็ระวังกันดีๆจัดท่าจัดทางให้ดีๆ ยิ่งบินสูง ยิ่งใช้ความเอ่อยิ่งใช้เวลานานในการล่อนลงมานะ ระวังกันด้วย อ่ะเนี่ยเห็นไหมปุ๊บ แล้วก็ระเบิดเห็นไหมแค่นี้เองง่ายๆ เออ เนี่ย ราชาของ CAS ในห้องรถถังเลยนะ แต่ก็ระวังแพนเซียไล่ยิงคุณล่ะ เอาละหมดละคอนเทนต์นี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า